เดี๋ยวเราจะแนะนำสักหน่อยนะครับว่าเที่ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับงานแรกนะครับเราไปกันที่ตามคุณอ๊อฟชนะพลไปเลยนะครับผมไปที่งานกาชาดนะครับปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กันครับจัดแล้วที่สวนลุมพินีครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ในงานมีกิจกรรมมากมายนะครับเช่นสอยดาวตักไข่พร้อมของกินอีกเพียบเลยครับถ้าใครสนใจนะครับแบบไม่สะดวกไปก็สามารถเอ่อเที่ยวแบบในออนไลน์ได้ด้วยนะโทษครับ
ออนไลน์ได้ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไอ เรดครอส ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ
ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีครับที่ได้มาร่วมสนุกแล้วก็ได้มามอบความสุขให้ แฟนคลับในสภากาชาดเมื่อกี้มีน้องๆที่เพิ่งบริจาคเลือดไปด้วยนะครับขึ้นมาร่วมสนุกบนเวทีกับผมนะครับและที่และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการตรวจสุขภาพฟรีไม่ยากมาปุ๊บเจอตรงนี้บูธใหญ่ๆนะครับเขียนว่าสภากาชาดที่สวนลุมพินีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
สำหรับวันนี้นะครับใครที่ไปงานสภากาชาดนี่ฮะไปที่บูธสภากาชาดได้เลยจะเจอน้องพิงพลอยนะครับตั้งแต่เวลา
ค่ะ อืม
สิบเก้านาฬิกาจนถึง สิบเก้าสามสิบ ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.